สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสาระ Dee Dee วันนี้ก็จะมาตอบคำถามทุกคนนะคะสำหรับเกมที่ลงไปนะคะ หรือว่ารีวิวไปนะคะ ชื่อว่าเกม O Pop Base นะคะ กับ Super Pop Game นะคะ วันนี้เรามาทำการสรุปกันนะคะว่าถอนเงิน สามหมื่น หรือ หกหมื่น บาทเข้าได้จริงหรือไม่จริงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เข้ามาในเกมนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามันได้จริงไหมนะคะสำหรับวันนี้จะมารีวิวให้หายข้องใจนะคะว่าเกมนี้สามารถเล่นแล้วได้เงินจริงไหมนะคะ อันนี้เรากดเข้าไปเลยนะคะ เรากดเข้าไปดูที่เราถอนเงินไว้นะคะ สรุปว่าถอนไม่ได้นะคะ เขาจะให้เราดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือเด้งออกแล้วนะคะ ได้เด้งออกเรียบร้อย คือสรุปว่าถอนไม่ได้ค่ะ ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะ เล่นแบบสนุกสนานนะคะ แต่หารายได้ไม่ได้นะคะ สรุปว่าถอนเงินไม่ได้นะคะ จากแอปนี้ ส่วนอีกเกมหนึ่งนะคะ เราออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ ส่วนอีกเกมหนึ่งนะคะ Super Pop Game นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามันจะเด้งออกเหมือนเกมเมื่อกี้ไหมนะคะ ลุ้นนะคะ ลุ้น รอโหลดแป๊บนึงนะคะ อันนี้กดเริ่มไปเลยนะคะ เราเข้าไปดูเลยค่ะ ตรงที่เราถอนเงินไว้นะคะ สามหมื่น บาท อันนี้คือที่เราสมัครนะคะ ที่ถอนเงินไป สามหมื่น บาทนะคะ เราก็กดขอ เนี่ยค่ะ มันก็จะให้เราดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ ห้าสิบ วิดีโอ สามสิบ วิดีโอ สิบ วิดีโอนะคะ ก็คือสรุปก็คือถอนไม่ได้ทั้งสองเกมนะคะ ก็สำหรับเกมไหนที่ถอนได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมาลงให้ดู แล้วก็จะมารีวิวการถอนให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ช่องสาระ Dee Dee ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามเราด้วยนะคะว่าแอปไหนจะหาเงินได้จริง แอปไหนหลอกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ